คลิปนี้บ่าวเต้ยพลอยากให้พ่อให้แม่ ให้พี่น้องให้คนในหมู่บ้านมาเบิ่งเนาะพี่น้อง ถนนหนทางของเมืองไทยนะ ว่าเขาไปฮอดไสแล้วก้าวไกลกระโดด ไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้อง อยากให้ผู้ใหญ่บ้านมาเบิ่งอยากให้ผู้เฒ่าผู้แก่มาเบิ่ง เขาสิเชื่อบ่ว่านี่คือถนนในเมืองไทยพี่น้อง
พี่น้องครับสำบายดีบ่าวทอง
สำบายดี สวัสดีครับ
สำบายดี เอฟ ซี บ่าวทองหลายๆท่านนำเด้อ
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยความอลังการใกล้สี่พันแล้ว
สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมเข้าสู่ช่องบ่าวเต้ยพล Channel เนาะพี่น้อง เรื่องเล่าในมื้อนี้นะครับก็คือบ่าวเต้ยพลเห็นอัน บาโบเนาะเพิ่นไปถ่ายถนนหนทางอัน ของประเทศไทยนะพี่น้องเพิ่นออกไปทำลาทำงานของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ถ่ายรีวิวการก่อสร้างถนนในเมืองไทยบ่าวเต้ยพลเห็นคลิปแล้วแล้วก็บ่ได้ไปกับเพิ่นเลยก็ได้ขออนุญาตนะครับคลิปจากช่องบาโบโซล่าเสียงแคนลาวนะครับขออนุญาตมาทำคลิปมาเผยแพร่ต่อนะครับบาโบครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับบาโบเฮานะครับ แล้วก็คลิปนี้บ่าวเต้ยพลอยากนำเสนอแล้วก็อยากให้คนบ้านบ่าวเต้ยพลได้มาเบิ่งได้มาเห็นเนาะพี่น้องอยากให้ผู้เฒ่าผู้แก่ อยากให้ผู้ใหญ่บ้านมาเห็นนะว่าถนนหนทางในประเทศไทยนี่ มีจักสันเนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องนะครับ
ครับพี่น้องครับสำบายดีบ่าวทอง
สำบายดี สวัสดีครับ
สำบายดี เอฟ ซี บ่าวทองหลายๆท่านนำเด้อ
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยความอลังการใกล้สี่พันแล้วใกล้เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ป๊าด
อัปเดตอีกทีนึงเนี่ยออกจากทางด่วนบางขุนเทียนมุ่งหน้าไปทางสมุทรสาครพี่น้องเอ๋ยนะครับอ๋อ
ป๊อดโธ่พี่น้องเอ้ยดนแล้วนานแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ทองบ่ได้ลงคลิปหลายวันหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมากับบาโบเนาะพี่น้อง
เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไง
มาเบิ่งทางด่วนโอ้ยพี่น้อง
เป็นจังไดเป็นยังไงอ้าย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้ว
เป็นจังไดเป็นยังไง
เป็นรูปเป็นห้างหน้าตาก็โอ้โหสุดยอดอลังการกว่าเดิมกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ โห
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
สิ้นปีนี้จะว่ามันสิแล้วเสร็จบ่อ้าย
คือสิแล้วเด้เขาว่า
แล้วอยู่บ่
น่าสิแล้วอยู่เด้
เออ
นี่มันก็เรือแบบเล็กๆน้อยๆบางช่วงบางตอนซื่อๆได้นี่ ป๊าดโธ่บานสิแล้ว
วันนี้
อลังการเด้อลังการหลาย
โอ้โหความอลังการอยู่ตรงหน้าพี่น้องเอ๋ยนะ
แม่น
รับชมเพื่อเป็นแนวทางเด้อนะฮะคลิปนี้วิดีโอนี้มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำกับบ่าวทองอีกทีนึงนะเป็นการอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่พวกเขาเดินทางนะ
แม่น
เดินทางจากอ่าสมุทรปราการนะฮะโดยทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะมาลงที่อ่าด่านเก็บเงินบางขุนเทียนเลี้ยวซ้ายมาที่ถนนหมายเลขสามสิบสองนะฮะหรือว่าถนนพระรามสองพี่น้องเอ๋ยถนนเส้นนี้ไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมนะฮะพูดและหมายเลขสี่นะฮะกะ
อ่า
สะดุดหูสะดุดตาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าภาพก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
แม่น
ตอนทำมาขันข้านบนมันไม่ได้
แม่นแม่นแม่นคานบนบ่มี
มีแต่งานมากระทุนเนี่ยแล้วก็มีเล็กเนี่ย
มีแต่งานมากระถุนแล้วก็บางต้นก็มีแต่เสา
อือหือ
แต่ตอนนี้นะโอ้โห
เลยพี่น้องเลยนะอ๋อ
ยพี่น้องเอ้ย
มันอิหยังไงนี่พี่น้องเอ้ยนะสีแดงสีฟ้าสีอิหยังอ๋อมุมนี่
โอน มีแต่เหล็ก สีแดงๆนะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยนะ
ป๊าดโธ่
มันอิหยังล่ะบัดนี้เนี่ย
โอ้อันนี้เนี่ยว่าที่เขาไอ้ยกขึ้นมาขึ้นไปประกอบ
นี่แหละอ้ายเพิ่นยกขึ้นไปประกอบเลยมันมันถูกใส่รถพ่วงไว้เนี่ย
ป๊า
เพิ่นเฮ็ดเสาไว้รอท่าเนี่ยคานไว้รองรับเนี่ย
ด เออ
แล้วก็ยกเป๊ะเป๊ะเป๊ะวางเลยเนี่ย
แสดงว่าแสดงว่าสะพานตัวนี้เป็นสะพานอ่าเขาเอิ้นอ่าน็อกดาวน์บ่หรือจังไดนี่
อุ้ยสิว่าน็อกดาวน์ก็บ่แม่นเนี่ย
ฮะ เอ้า
วิศวกรไทยเพิ่นออกแบบคำนวณมาเอ้ยนี่จะว่าน็อกดาวน์ก็บ่แน่ใจพี่น้องเอ้ยนะ
เอาเขาเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นขึ้นประกอบ
โอ้ย
ลักษณะคล้ายๆคือๆเด้แหละ
บอกว่าน็อกดาวน์มันหมดคุณค่าโพดเด้อ้ายโครงการเพิ่นจักเท่าไหร่ล้านเนี่ย
แม่นบ่
แต่เท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่แสนเนี่ยมุมนี่ป๊อพี่น้องเอ้ยนะ
ป๊าดโธ่
ความรู้สึกนะฮะเหมือนหลุดมาอีกจังยังโลกใบหนึ่ง
โลกหนึ่ง
เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ป๊าดโครงการของเมืองไทยเนี่ยถ้าสร้างแล้วเสร็จนี่จะอลังการขนาดไหนพี่น้องลองจินตนาการเบิ่งลองคิดเบิ่งเด้อนะฮะนี่แหละเพิ่นว่านะฮะอยู่แต่ในกะลาอยู่แต่ในกรอบก็สิบ่เห็นเด้
แม่นแม่นแม่น
นี่มื้อนี้ก็ได้มาเห็นนะ
ป๊า ดโธ่หม้องนี้อาจารย์เอ๋ย
ป๊าดโธ่
ป๊า ดโธ่อลังการหลาย
เหล็กอิหยังเนาะโอ้จุดนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นช่วงด่านหรือว่าช่วงที่รถกำลังขึ้นเนี่ย
โอ
ช่วงจุดตัดเนี่ย
้แม่นติ
แม่น
ป๊าดโธ่เหล็กมีแต่เหล็กอ้อยต้อยเลย
ป๊าดเหล็กเหล็กอิหยังเหล็กอ้อยต้อย
เหล็กจักเป็นเหล็กอีหยังนี่เขาเฮ็ดแบบ เป็นคานหรือเป็นอีหยังนี่
จากมุมนี้
เวลาเขาประกอบน่ะ
ความอลังการจากมุมนี้อาจากมุมนี้
ป๊าด
ก่อนหน้าที่บ่าวบ่เคยไปเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้ไปทางด่วนมอเตอร์เวย์นะที่ไปบางปะอินโคราชเนาะพี่น้องเนาะมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะฮะวันนี้นะมาเห็นนี่พี่น้องเอ้ยนะ เอ็ม แปดสิบสอง เนี่ยบอกเลยว่าอลังการเนี่ยฮะป๊าดโธ่
คือกันเนาะ คือกันกับอ่า
รูปรูปทรงแบบเดียวกันเลยอะ
มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เนาะ
เนาะ
คือกันอีหลีแถวนี้ย่านนี้
ป๊าดโธ่อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโธ่อันซอน เสาหลายหลายทางก็ซื้อก็ตรงอีหลี
อ่อนซ้อนประเทศไทยนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยและนี่คือสิ่งที่เราบ่พลาด ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมเด้
แม่น เบิ่งเอานี่ความมันกว้างความมันใหญ่ถนนอยู่อ่าข้างล่างน่ะหลายเลนเด้นี่
อืม ข้างล่างก็กว้าง
กว้าง
ด้านบนก็มี
แม่น
ป๊าดประเทศไทยคือดีแท้เนาะคือดีแท้เนาะ
แม่นแม่น ปานนั้นรถยังแน่นโอ้ยเบิ่งฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นฝั่งขวามืออ้ายรถแน่นเลยขาเข้ามุ่งหน้าไปทางบางขุนเทียนพระรามสองเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ
รถแน่นเลย แม่น
อ๋อ
ขนาดหลายเลนนะนี่ ยังแน่นเลย
โอ้โฮ
ป๊าดโธ่บัดทางด่วนแล้ว สิมีโอกาสได้ขึ้นไปบ่ทางด่วน
โอ๊ยต้องมีโอกาสเด้อ้ายทางด่วนเราต้องขึ้นไปเด้ไปรับชมวิวด้านบนเด้แล่นรถผ่านไปถนนเส้นนี้อ้ายเคยผ่านไกลมาหลายต่อหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
เออ แม่นแม่นแม่นแต่ว่าแต่ละเทื่อแต่ละ อ่าที่เคยผ่านไปผ่านมาแต่ละเทื่อมันก็ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเด้
ประเทศไทยมีการอัปเดตทุกมื้อเด้อ้าย
แม่นแม่นแม่น
ทุกเดือนเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆแต่ละปี ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเด้
แม่น
บ่มีแบบว่าอยู่กับที่อยู่กับหม้องเด้
แม่นแม่นเพราะว่าเฮามาตอนนั้นแถวนี้ย่านนี้มันก็บ่ทันได้แล้วปานนี้เดะมันบ่ทันได้แล้วเฮามา
ยัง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 
เออเฮามาชุดนี้ถือว่าเรียบร้อยเบิดแล้วก็เหลือบางช่วงบางตอนอีกบ่โดนอีกบ่นานก็คือสิแล้วเบิดแล้วล่ะ
มารอบนี้แปลกหูแปลกตาเลยพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเด้
แม่น แม่น
เจ้าเคยผ่านเจ้าเคยมาแล้วเจ้าเป็นหยังคือตื่นเต้นข้อยถามเจ้าตรงๆเนาะ
บ่แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นคือเก่าหั้นแหละเพราะว่าไอ้ตอนที่มันแล้วกับตอนที่มันบ่ทันได้แล้วมันแตกต่างกันเดะ
แตกต่างจั่งใด
แตกต่างเพราะว่าตอนที่มันบ่บ่บ่ทันได้แล้วแม่นบ่เฮาเบิ่งมันก็ยังรุงรังแบบว่าบ่เป็นระบบระเบียบมันก็บ่งามมันก็บ่สวยหั้นนะบัดนี้ที่เฮ็ดแล้วแล้วมันแตกต่างที่ว่าโอ้โหมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็งามมันก็เป็นตาเบิ่งเดะ
อ๋อ จากที่ก่อสร้างเริ่มต้นอาจจะบอกว่าบ่ยังบ่ทันเป็นรูปเป็นร่าง
แม่นแม่นแม่น
แต่พอก่อสร้างเสร็จแล้วเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับพี่น้องนี่เพิ่นคือเพิ่นเสร็จแล้วเด้
เรียบร้อยแล้วพร้อมพร้อมสิได้ใช้งานเลยเด้นี่
อ๋อ ประเทศไทยอะท่องเพิ่นเพิ่นเพิ่นเสร็จแล้วเด้เพิ่นเปิดใช้งานทันทีเด้
อ่า แม่นติ
เพิ่นบ่มีวิธีอิหยังมากมายเลยแม่น
บ่ต้องมีพิธีเปิด โอ
นี่แห้ละคือสิ่งที่อยากให้เห็นเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะประเทศไทยเนาะพี่น้องเป็นการอัปเดตเด้อวันนี้บ่าวบกกับบ่าวทองพาท่านผู้ชมมาอัปเดตเบิ่งโครงการก่อสร้าง
แม่น
ทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะฮะเป็นการถ่ายคลิปนะฮะบางท่านก็จะฝ้าวเบื่อฝ้าวนายบ่าวบกกับบ่าวทองเด้อเป็นการอัปเดตเป็นการเดินทางนะฮะทางผู้ชมก็ว่าเออจะคลิปเก่าเบิ่งง่ายว่าซั่นเจ้าคิดจังได๋เขาว่าจั่งซี้อ้าย
มันที่จริงแล้วมันก็บ่แม่นคลิปเก่าเดะเพราะว่ามันอัปเดตมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเดะแต่ว่าก็แม่นอยู่เส้นทางเดิมเส้นทางเก่าแต่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเดะนี่เบิ่งอยู่นี่คืออุโมงค์นี่
โอ้ มุมนี้มุมนี้นะ อ๋อ
ป๊าดโธ่หม้องนี่
ปานว่าอุโมงค์เนาะ
แม่น
ปานว่าอุโมงค์หลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่งเด้เนี่ย
แม่นแม่นแม่นเพราะว่ามันมีหลายสะพานเดะสองสามสะพานพู้นขึ้น
คลิปก่อนหน้าที่น้องเคยถ่ายคลิปวิดีโอนี่อ้ายก็ถ่ายคลิปไปนี่แหละตามเส้นทางเก่าเส้นทางเดิม
ฮะ อา
เอฟ ซี มันก็โอ๊ยเป็นตาเบื่อเป็นตาหน่ายถ่ายแต่คลิปเก่าคลิปเดิมมาสู่เบิ่งโอ้น้อยใจเด้อ้ายน้อยใจเพราะว่าเราเราอัปเดตเราอัปเดตลงนะอัปเดตคลิปลงไปก็เพื่อความสุขแล้วก็อาจจะมีเอฟ
มัน เพื่อความบันเทิงแม่น
ซี บางท่านบ่ได้เบิ่งก็อยากแบบนั้นก็ก็ก็ขอกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็บ่เป็นหยังก็เราก็รับฟังเนาะแต่ว่าก็ถือว่ามีคลิปน้อยๆแต่ก็ก็เราก็มีสิทธิ์ที่เพิ่นจะติเตียนได้ก็ก็ดีใจก็ดีใจนะพี่น้องนะก็บ่เป็นหยังนะก็ถือว่าอยากอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมเนี่ยสถานที่ที่บ่าวหมูกับบ่าวทองได้ไปนะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เรามากันที่อ่าเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ถ่ายอ่าทางด่วนลอยฟ้าเจ้าว่าสิตั้งชื่อทางด่วนนี้จั่งใดอ้ายเอ้าจะลองเบิ่งการก่อสร้างสิเจ้าเห็นนี่นะ
อาๆๆ แม่น แม่น
เหตุการณ์นี้นะจะสิตั้งชื่อจังได
เขาว่าทางลอยฟ้าแหละ
ทางลอยฟ้าเนาะ
แม่น
จัดเลย
ก็ทางลอยฟ้าแล้ว
ทางลอยฟ้า
แม่น
นี่คือประเทศไทยสร้างทางลอยฟ้า
ทางลอยฟ้า
สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนว่าซั่นเอา
แม่นยกระดับขึ้นไปเป็นทางลอยฟ้า
เป็นทางลอยฟ้า พี่น้องเอ้ยความงามความตื่นเต้น
ป๊า ดโถความอลังการ
บอกเลยว่าความอลังการเลยแหละพี่น้องเอ้ยนะอ๋อเนาะ
แม่น โอ้ยสุดยอดอีหลีมายามใดก็ตื่นตาตื่นใจมายามใดก็บ่เบื่อบ่หน่ายเบิ่งถนนหนทางโอ้โหทำ
จักสิเบื่อสิหน่ายจังได๋ไอ้ทองเอ้ยจะเบิ่งที่ประเทศไทยเพิ่นสร้างได้จังได๋สร้างได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ยิ่งเบิ่งยิ่งงามยิ่งเบิ่งยิ่งออนซอนอีหลี
ยอดความเก่งของคนไทย อืม
ออนซอนแฮง
จะเว้ามานี่จะเว้าจากใจหรือจากแกล้งเว้ามาถามจากก่อนนะ
มันบ่แกล้งเด้อันนี้เว้าอีหลีเด้
เพราะว่าคนไทยมีบางคนเด้อพี่น้องมีบางคนเพิ่นว่าเอ้ย พวกเจ้าสองคนนี่เวอร์หลายเป็นการ บอกว่าชดบ่เนาะว่าซั่นนะเพราะว่าถนนมันก็ธรรมดาหนทางมันก็ธรรมดา
มันสิธรรมดาบ่องใดมันบ่ได้ธรรมดาเด้นี่ธรรมดาก็ธรรมดาข้างล่างแหละทางยกระดับมันบ่ได้ธรรมดาเด้นี่
โอ้ย
สำหรับสำหรับไอ้ข่อยนะ
สำหรับเจ้าอืมสำหรับบาวบูกับบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยนะ
เออบ่บ่ธรรมดา
สิ่งที่ธรรมดาของคนไทยอาจจะเป็นสิ่งแปลกใจสำหรับบ่าวลาวที่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจุดที่เราเคยอยู่อ่ะบ้านที่เราเคยอยู่เราบ่เคยเห็นแบบแบบนี้
แม่นๆๆ
นะเพิ่นบ่ทันได้สร้างแบบนี้เพิ่นยังบ่ทันจะเป็นเนาะ
มันบ่มีเว้าง่ายๆบ่ทันได้มี
ก็บ่มี
มันบ่มีแม่น
พอบ่มีเรามาเห็นสิ่งที่เราบ่มีไอ้ทอง
มันแปลกใหม่
แปลกใหม่
แล้วก็ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นอีกต่างหากเดะนี่
บ่บ่ต่างหยังกับเรามื้อนี้เรากินข้าวจ้ำแจ่ว
แม่น
มื้อนี้เราได้กินไก่ต้ม
แม่น
โอ้โฮพี่น้องเอ้ยนะความแซ่บมันสิต่างกันเด้ นี่ไอ้ทองป๊อ
ป๊าดโธ่หม้องนี่
โอ้โฮเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยนะเริ่ม
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนี่
มีพื้นที่ข้างล่างไงเด้แต่ก่อนจะมีสิ่งสิ่งอ่าสิ่งสิ่งปลูกสร้างหรือว่าเหล็กที่วางข้างล่างเนี่ย
แม่น อา
จะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ป๊าดโธ่เริ่มแล้วเริ่มแล้วใกล้สิแล้วแล้วนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ป๊าดโธ่หม้องนี้ หม้องนี้มันเป็นอ่าด่านบ่หรือเป็นสถานีบ่คือใหญ่แท้
อาจจะเป็นจุดที่รถแล่นขึ้นแล่นลงเนี่ยเป็นจุดตัดด่านเก็บเงินเด้อะ
อ๋อ อ๋อหม้องด่านด่านเก็บเงินติ
ด่านเก็บเงินที่รถแล่นลงมานะแล้วก็
ป๊าดโธ่
เป็นจุดขึ้นพร้อมเด้ ก็นี่คือความดีใจเด้อพี่น้องความดีใจของบ่าวคือบ่าวทองนี่มีส่วนในการถ่ายคลิปไว้นะฮะให้
แม่นๆๆ
เอฟ ซี ได้เบิ่งให้ เอฟ ซี ได้เห็นเพราะว่ามื้อหน้านะ ท่านผู้ชมอาจจะย้อนไปยี่สิบปีหรือว่ายี่สิบปีได้เห็นจุดนี้นะฮะอาจจะเปลี่ยนไปด้านหน้า
เปลี่ยนแปลง
ก็เป็นได้เนี่ย
แม่นมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเด้อบ่บ่ได้คือเก่าเดะนี่
นั่นนั่นนั่นหนึ่งหนึ่งพยสองห้าหกเจ็ดถึงสิบห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเห็นปะ
อาๆ
ใช้ทางหลักพระรามสองไปมหาชัยได้ว่าซั่นโอ้โหนี่อ้ายนี่อ้ายจะเบิ่งนี่
บ่โดนบ่ไกลโอ้
อ๋อป้ายชัดเจนเด้
ชัดเจนเลยชัดแจ๋วเลยป้าย
อื ม
ก็ติดนี่
ชัดเจนบ่ชัดเจนบ
แม่นชัด่เจน นี่แหละ คือความพิเศษของถนนเมืองไทย
พิเศษจังใดก่อนอ๋อความรู้สึกก่อนเดี๋ยวสิเว้ามั่วไปเด้อเจ้าเนี่ย
อ้าวก็พิเศษนั่นแหละ มันพิเศษนี่แหละทางยกระดับทางลอยฟ้านี่แหละมันพิเศษพิเศษอีหลี
พิเศษบ่ธรรมดาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นบ่ธรรมดา
อ่า
กว่าสิเฮ็ดได้กว่าสิสร้างได้โอ้โหมันก็บ่แม่นง่ายเดะนี่
คนไทยเพิ่นเก่งเนี่ยอ้าย
เก่ง
ยอมรับเลยคนไทยเพิ่นเก่ง
แม่น
บาโบบอกว่าอื้อหือ
สุดยอดอีหลี
พี่น้องเอ้ยเบิ่งทีละโค้งไปโค้งมาสามชั้นเด้ตัวนี้อ้ายจุดนี้
ป๊าดโธ่สามชั้น
จุดนี้สามชั้นเด้เนี่ย
แม่นสามชั้น
ถนนสามชั้นเมืองไทย
สามชั้นซ้อนกันเลยป๊า
อ๋อก่อนหน้าที่น้องมาอ้ายจะมีเหล็กเนี่ยแต่มื้อนี้มีเสาแล้วครบแล้วพร้อมวางเลยนะอ้ายนี่
ดโธ่ แม่นๆๆ พร้อมวางแล้วตอนนั้นเรามายังยังยังเป็นเหล็กอยู่เดะยังเป็นเหล็ก
อ๋อ แม่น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 จุดนี้อ่ะพี่น้องเอ้ยนะเลี้ยวเข้าไปทางเอกชัยเนี่ยเอกชัยบางบอนนี่มีความก้าวหน้าเลยอ้าย
นี่ แม่น ก้าวหน้า
นี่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 มีการเปลี่ยนแปลงนี่มีความคืบหน้า
อะ อันนี้เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าเลยเด้นี่
นะ โอ
เกือบร้อยเลยนี่นี่มาตอนนั้นยังเป็นเสา
้ เอ้าสิ สิบ่เกือบร้อยจะได้เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นเอามาวางใส่ก็ถือว่าแล้วเนี่ยนี่
เออ เสานี่ยังเป็นเหล็กกิเดกิโดอยู่ตอนนั้นน่ะ
แม่เป็นเหล็กเกเรอยู่ตอนนั้นเฮามามื้อนั้นมื้อนั้นเนี่ยก่อนหน้าสองสามสองเดือนนะ
ป๊า แม่น
แต่มื้อนี้มา
เรียบร้อยเบิดแล้ว
อ่ามีความเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเนี่ย
นี่
บ่เชื่อก็ลองเบิ่งบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเนี่ย
ลองเบิ่งลองเบิ่งนี่
สำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่มื้อนี้เห็นอีกนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยอ่าโถ่
แม่น อันนี้บ่เกินบ่เกินอ่าบ่เกินเดือนหนึ่งแล้วเรียบร้อยเด้หม้องนี้จุดนี้
พี่น้องเอ้ย คนไทยเพิ่นเฮ็ดไวเนี่ยถนนน่ะ
แม่น นี
เสือ่เสือเสือสุดยอด
จุด จุดนี้แถวนี้ก็แล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว
จุดนี้ถือว่าอยู่เขตบางบอนเนี่ยพื้นที่ของบางบอนเนี่ย
เขตบางบอน อ๋อ
ตรงไปสมุทรสาครก็เลยการทำผู้ชมมาเอ้ยบ่าวเท่ากับบ่าวโอถ่ายคลิปจุดใดเขตใดเนาะคือคือบ่บอกว่าซั่นเนี่ยบางทีผมก็บ่ฮู้คือกันนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
แต่ว่าเห็นความแปลกตา
แม่น
เนี่ยมื้อนี้อดบ่ได้อีหลีที่แรก
แม่น
คิดกับบ่าวทองยังไม่บ่าวทองเอ้ยเฮาสิถ่ายคลิปอยู่บ่เนาะคลิปเก่าโอ้ยจะได้ก็ต้องถ่ายเป็นการอัปเดตเป็นการอัปเดต
อัปเดตอัปเดตใหม่ๆล่าสุดแต่ว่าคืบหน้าไปหลายเติบ
นะ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่
อ่า
ป๊าดโธ่นี่ยานนี่แถวนี้พี่น้องเอ๋ยนี่นี่คือครับคือความคืบหน้าเด้อนี่
อ่า ความคืบหน้า
แม่น
ที่เอาคลิปไปดูมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะฮะประเทศไทยพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนี่แหละคือประเทศกำลังพัฒนา
แม่น แม่น
บอกเลยว่าเห็นแล้วรับชมเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ
แม่นแม่นแม่น
พอท่อง
ฮะ
มี เอฟ ซี เพิ่นมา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 คอมเมนต์บ่าวเด้
อ่า
ที่ถามความคิดเห็นเจ้าเด้เจ้าถ่ายคลิปจังซี่เนี่ยนะ
อ่า
ระวังเมื่อบานเจ้าสิเมื่อบ่ได้เด้อ้าย
อ้าวเป็นหยังจึงว่าเมือบ่ได้
ก็บ่ฮู้คือกันเนี่ยเพราะว่าเฮาถ่ายนี่ก็ถือว่าเฮาถ่ายคลิปที่สร้างสรรค์เด้คลิปที่มีประโยชน์เด้
แม่นคลิปคลิปนี้เนี่ยเราถ่ายแบบสร้างสรรค์เราถ่ายแบบเพื่อความบันเทิงแล้วก็บ่แม่นว่าเราถ่ายเพื่อประชดประชันเพื่ออ่า
ให้ร้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ร้ายฝ่ายใดฝ่ายนั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น แม่น
มีแต่บางท่านเอาไปโยงเอาไปโยงเอาไปเอาไป
ปั่นป่วน
เฮ็ดให้เกิดปั่นป่วนนะพี่น้องเอ้ยนะเฮาสองคนบ่มีเจตนาอย่างนั้นเด้อเพียงแต่เห็นความตื่นตาความอลังการของถนนหนทางนะฮะจากที่เคยเห็นถนนบนดิน
แม่น แม่นแม่นแม่น
เห็นถนนลอยฟ้ามันก็แปลกตาสำหรับเฮาเด้พี่น้องเอ๋ยนะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ก็เพียงเท่านั้นเพียงเท่านั้นบ่ได้มีเจตนาคิดในแง่ลบหรือว่าคิดอยากจะทำลายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือความจริงนะบ่าวทอง
แม่น แม่นแม่นแม่นความจริง
นำเสนอในเรื่องจริงเด้เนาะนะอ้ายเนาะ
เออ
โอ้ยนะก็ถือวิงวอนให้ผู้ที่สร้างความปั่นป่วนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะอย่าเอาเขาไปโยงไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่บ่ดีแล้วก็แล้วกันเนาะบ้านเมืองของเราเราก็ต้องฮักเราก็ต้องหอมนะ
แม่น แม่น
จะเกิดเป็นจะเกิดกี่ปีจะเกิดกี่ชาติจะตายกี่ชาติบ่าวโบก็ยังเป็นบ่าวโบคนลาวผู้เก่าผู้เดิมเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น คนลาวคนเก่าคนเดิมคือบ้านเกิดเมืองนอนก็คือบ้านเกิดเมืองนอนนี่แหละเฮ็ดจั่งใด
ประเทศไทยคือประเทศบ้านหลังที่สองของบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะประเทศที่ทำมาหากินนะบ่คิดคดทรยศเป็นแท้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีหยังที่จะคิดคดทรยศเลยนะฮะมาเฮ็ดงานก็ถือว่าประเทศไทยคนไทยน้ำใจดียิ้มแย้มแจ่มใสให้โอกาสเนาะพี่น้องเนาะบอกสอนในสิ่งที่ดีเนี่ยความรู้ที่ได้จากประเทศไทยหลายดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของการเดินทางนะเจ้าเห็นบ่บ่าวทองทางบน
แม่น แม่น อ่า อ่า แม่น ป๊าดโธ่
อ๋อ
นี่แถวนี้ปุ้
มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อ้ายสิเฮ็ดขึ้นไปด้านบนจั่งซี้นะเอาแบบไปก่อสร้างไปวางด้านบนแล้วก็เทปูนลงมาไปไปรายจั่งซี้เจ้าว่าเป็นเรื่องง่ายบ่
ย แม่น แม่น บ่แม่นบ่แม่นง่ายกว่ามันสิเป็นรูปเป็นร่างกว่ามันสิแล้วสมบูรณ์น่ะโอ้โฮบ่แม่นธรรมดาเดะนี่
อ๋อ ปานนั้นเอ้ยพี่น้องเอ๋ยป๊าดโธ่
สุดยอดอีหลี
โอ๊ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่าวผมเองอยากจะฮ้องดังๆเพราะว่าเห็นนี่แบบในหัวในหน่วยตาเนี่ยในในสมองเนี่ยแบบแบบแบบเหมือนกระปรี้กระเปร่าเลยเนี่ยความรู้สึกเหมือนเหมือนเซลล์อิหยังแบบแบบเฮ็ดให้เราแบบกระตือรือร้นว่าโอ้โฮเป็นไปได้ขนาดนี้เลยบ่ประเทศไทย
อาๆแม่น อา
ป๊าดเพิ่นเพิ่นสร้างมาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยป๊า
สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ด นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้เห็นอ้ายเอ๋ย
อา
ความรู้สึกจากใจเนาะพี่น้องเราเองก็บ่ได้เสแสร้งบ่ได้แกล้งเว้านะเห็นแล้วก็แบบตื่นเต้นอีหลีก็เลยอยากถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมนะฮะสำหรับคนไทยเพิ่นอาจจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าถ้ามีข้อมูลก็บอกสอนเราแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ยแต่สิ่งบ่ธรรมดาอ้ายคือพวกเราเด้เราบ่เห็นเราบ่เคยเห็นก็อาจจะมี
แม่น แม่น อา เรื่องธรรมดาแต่ แม่น
เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางต่างจังหวัดของประเทศไทยเพิ่นบ่เคยได้ผ่านเพิ่นบ่เคยได้มา
แม่น
ก็บอกต่อทางผ่านคลิปวิดีโอบ่าวทองกับบ่าวโบเด้อนะฮะ
แม่นๆๆๆ
ก็ถือว่าจุดนี้เฮาอีกบ่โดนอีกบ่ไกลพี่น้องเอ๋ยจะฮอดเป้าหมายสิ่งที่เฮาได้เห็นแล้วก็สิ่งที่เฮาจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเอ๋ยคลิปวิดีโอนี้บ่าวทองเป็นจั่งใดเจ้าถ่ายต่อไปบ่อ้าย
ป๊าฮอดฮอดจุดนี้ก็ใกล้สิฮอดมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิลาพี่น้องเพิ่นเพียงเท่านี้แหละ
อา